ต่อนะครับก็จะมีเวลาแล้ว
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ 3 เพื่อให้เกษตรกรได้มีความรู้ทางด้านการผลิตพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการ
ผลิตพืชเศรษฐกิจ ที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการ และให้ความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไป
ครับผม ครับพิธีเปิดนะ ขอตัวแทนเจ้าหน้าที่นะครับ ผมนับก่อนว่ามี เชิญเลยครับคนอื่นอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุกนะครับ นี่ฐานนี้นะครับ ครับเอาฐานที่หนึ่งพร้อมนะครับ นะครับเก้าอี้ด้วยครับ สุดท้ายเลยนะครับด้านนี้นะครับ ไปฐานปุ๋ยอินทรีย์เลยครับ ยกเก้าอี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่
บัตรประชาชนนะครับลงมาลงทะเบียนไว้นะครับหลายๆฐานนะครับ ในทึกตายนะครับมีแมลงอะไรกัดกินนะครับท่านก็สามารถจะมาปรึกษาหา นะครับประเภทห้อยแขวนนะครับอยู่ในบริเวณ บนซื้อที่ตลาดท่านซื้อที10 บาท20 บาทพอซื้อมาก็ใช้นิดหน่อยนะครับเพราะงั้นก็เหลือแล้วก็ทิ้งไม่ได้ใช้ตัวลอยฟ้านะครับท่านก็นำไปดูแล้วก็นำไปปรับใช้เอาไปใช้ในที่ของเรานะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับพอหลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับขอให้ท่านไปมะม่วงดูนะฮะท่านดูข้างหน้าว่ามันออกผลได้อย่างไรนี่ของจริงทั้งนั้นนะครับของจริงทั้งนั้นนะครับจะต้องมีพี่น้องอีกหลายๆที่พื้นที่นะครับมาชมนะครับก็อยากจะเรียนสามารถป้องกันโรคมะเร็งได้นะครับในฐานนี้เราจะมีการในเรื่องของการแปรรูปจากเห็ดนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะก็สนับสนุนในเรื่องของพร7นะครับแล้วก็พร2